โดยที่ว่ามันไม่มีสองหาง ปิงใหญ่ใหญ่มาก ใช่คิ้วขอน้ำเลยค่ะขอน้ำอุ่นอาจารย์แก้วหนึ่งคิ้วปิงใหญ่นะคะใหญ่จริงๆใหญ่โคตรใหญ่แบบโคตรใหญ่เคยเห็นปะ โคตรคิ้วปิงอ่ะ คิ้วปิงเปิดดูสิ อันนี้คิ้วน้องผักกาดบล็อกสกอตเทปมาเห็นชัดไหม เป็นแข็งๆเห็นไหมน่ะ พวกเรียนบล็อกสกอตเทปมาน่ะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ แต่บางท่านเขาสอนดีอยู่บางคนเขาก็สอนจาก adapt apply กันอยู่นะคะคิ้วปิงปิงมากเห็นไหมปิงห้อยอันนี้ปิงห้อยอันนี้ปิงเชิดเห็นไหม ปิงห้อยปิงเชิด อันนี้ปิงของขวาง เนี่ยโดเนี่ยลูกค้าทั้งนั้นแหละ จำแม่ชื่อได้หมดทุกคนนะคะเสร็จแล้วคิ้วปิงมันจะเป็นปิงที่แบบปิงปื้ดๆอันนี้ยังไม่คุยเรื่องลายเส้นนะ ถ้าลายเส้นเราจะคุยตรงนี้ใช่ไหมคะเราคุยคิ้วปิงที่มันเป็นปื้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 นแข็งแข็งหนาหนาคิ้วปิงที่มันเป็นปื้น บางทีปิงก็เป็นอย่างนี้ปิงอย่างนี้ ปิงไม่ให้ในรูปเป็นอย่างนี้ไหม อย่างนี้บางอันก็เป็นปิงแบบขึ้นมาอย่างนี้ห้อยมาอย่างนี้เลยเห็นไหม ตกไปอย่างนี้ก็มี นี่แล้วก็ดำเสมอกันหมดเห็นไหมหัวตัดเขาบอกสกอตเทปไว้ดำเหมือนกันหมดเลย ดำเหมือนกันหมดเลยถามว่าสองกรณีนี้แก้เหมือนกันไหม ตอนแรกคิดอะไรไม่ออกไม่ต้องคิดหรอกล้างอย่างเดียว นะคะคิ้วปิงคุณไม่อย่าคิดที่จะปรับปรุงโครงสร้างมาเด็ดขาด แค่มาถึงโอ้ทำคิ้วใหม่เลยค่ะสร้างใหม่เลยนะคะสร้างมานี่นี่นี่ปาดฟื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 ดไปอย่างนี้ ไอ้นี่ก็สร้างหัวมันหรือว่าล้างส่วนเกินไม่ได้ ไม่มีอะไรเราเอาปิงลง จำไว้นะคะไม่มีสีอะไรไม่ว่านาโนชนิดไหนเอาปิงลงไม่ได้ ฉะนั้นแล้ว ถ้าเจอคิ้วปิงไม่ว่าจะคิ้วปิงเชิดหรือคิ้วปิงตก เคสที่หนึ่ง ไม่ต้องใช้สมองเยอะล้างอย่างเดียว แต่ตอนคุณต้องใช้สมองเยอะแต่ครั้งแรกคุณต้องล้างวิเคราะห์อะไรไม่ได้เพราะอะไรคะหัวตัดแล้ว หัวก็ตัดอันนี้ก็ดำดำเสมอกันหมดอีกทีนี้บางคนอ่ะดำเฉพาะขอบอันนี้น่ากลัว ขอบไปดำเป๊ะดำดำมาก ข้างในนี่ยังดำไปอีก ข้างนอกดำได้กว่าอาจารย์เคยแก้งานผักกาดนะทำวันนี้แก้วันนี้ มองข้างๆอย่างเงี้ยมองข้างๆอย่างเงี้ยคิ้วก็นูนออกมาอย่างเงี้ย นูนมาอย่างนี้เลยพอเอาเข็มไปแตะโอ้โหไหลออกมาเต็มเลยค่ะสำลี2 แพ็คไม่พอ เขาอัดคิ้วลูกค้าตั้งแต่ 5 โมงเย็นยันทุ่ม ทำคิ้วเจ้าเดียว จริงแล้วน้องบวมมาอย่างนี้นะ พอเอาจ่อนิดเดียวแค่นั้นแหละสีกองไหลออกไหลออกมาเคยเห็นเขาออกรายการอันนี้ไม่ใช่ว่าเขาทำยิงอะไรฉีดหน้าอะไรเนี่ยแล้วเขาบีบออกที่หน้าผากเห็นไหมเป็นก้อนน่าเกลียดมากนี่เหมือนกันอาจารย์เอาเข็มจิ้มแค่เนี้ย โอ้โหสีกับเลือดไหลออกมาเต็มเลยค่ะเช็ดแทบไม่ทัน อักเสบวันนั้นเลยแต่ต้องล้างวันนั้นนะออกดีมาก แต่ทนความอักเสบแล้วอักเสบอีกอ่ะ ต้องทนพิษมันให้ได้ แต่สีมันออกดีแต่ถ้ามันติดนะ แม่เจ้าเอ้ยถ้าปล่อยเคมีติดนะคะเอาออกยากมาก มีคนหนึ่งปล่อยให้มันติดคุณ อะไรนะที่สกุล คอลัมน์นี้น่ารักมากเป็นแท่งอย่างนี้เลยค่ะ2 เดือนเข้ามาให้อาจารย์ล้าง ล้าง4 ครั้งมันจะออก เขาอัดจนแบบเขาทำงานไม่ได้3 วันมันบวมมากทำงานไม่ได้ภายใน3 วันอันนี้คือเรื่องจริงนะคะเสร็จแล้วล้างรอบที่หนึ่ง อย่าลืมว่าต้องมีรอบที่2คิ้วปิงไม่มีทางที่มันจะออกครั้งเดียวได้ ต้องมี1 บวก 2เลยค่ะ1 บวก 2เลยล้างได้2 รอบรอบที่3พอ